ครับ กับ Aerox ร้อยห้าห้านะครับ พอดีลูกค้ามา ทำเกลียวข้อเหวี่ยงครับ นี่นะครับ เกลียวก็สภาพประมาณนี้ครับ ครับหลังจากซ่อมเกลียว จนได้ระยะแล้วนะครับเชื่อมนะครับก็คือว่า อย่างนี้นะครับ คือเกลียวเนี่ยเนื้อมันหายไปนะครับ เราก็ได้ทำการเชื่อมนะครับ เชื่อมขึ้นมานะครับเพื่อพอกเนื้อเนื้อเนื้อเหล็กขึ้นมานะครับแล้วก็ ทำเป็นตัวตัวตาร์ฟอย่างเงี้ยครับตาร์ฟใส่เข้าไปครับ ไอ้ดำๆนี่ไม่ใช่แล้วนะครับคือเราเอา เอามาเทปพันไว้นะครับกลัวเวลาเชื่อมจะพลาดไปโดนนะครับก็กันไว้หน่อยครับ อ่ะนี่นะครับ ซ่อมเสร็จก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ ลองเกลียวนะครับ ครับผมเดี๋ยว เสร็จแล้วมาแจ้งอีกทีครับ ครับหลังจากที่เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ครับขออนุญาตใช้ผ้านะครับร้อนนะครับ อืม เอา นี่นะครับดูเกลียวนะครับหลังจากที่ซ่อมไปครับ ครับประมาณนี้ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ทำเป็นบ่ารับนะครับเพราะเดี๋ยวต้องใส่แหวนแล้วก็เป็นบ่าไขอัดให้มันแน่นเข้าไปอีกทีนะครับเพราะว่าเวลาเราไขเนี่ยน็อตตัวเนี้ยมันจะได้ไม่ยันกับตัวเฟืองนะครับ
เบื่อลูกน้องหรือไงหนีมาทำคนเดียวเลย
<laughs> ได้แล้วพี่เสร็จแล้ว